กำลังการผลิตของโรงกลั่นทั้งหมดในไทยเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านลิตรต่อปี เป็นการนำเข้าน้ำมันดิบจากต่างประเทศ ห้าหมื่นสองพัน ล้านลิตรต่อปี ประเทศไทยต้องแบกรับความผันผวนของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก เป็นปัจจัยสู่ความผันผวนของราคาน้ำมันในประเทศไทย คุยนอกเวลากับอนุชา บูรพชัยศรี วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปริมาณการผลิตและการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศไทยกันครับ น้ำมันไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือว่าดีเซลเป็นเชื้อเพลิงที่สำคัญทั้งในภาคอุตสาหกรรมและก็ภาคครัวเรือน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นราคาน้ำมันเชื้อเพลิงมีผลต่อต้นทุนทั้งในภาคการผลิต การขนส่ง การค้าและการบริการ และแน่นอนครับว่าความผันผวนของราคาน้ำมันส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในปัจจุบันกำลังการผลิตของโรงกลั่นทั้งหมดในไทยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวัน คิดเป็นลิตรต่อปีก็ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านลิตรต่อปี น้ำมันที่เรากลั่นได้เราไม่ได้ใช้เองทั้งหมดภายในประเทศนะครับ แต่เรามีการส่งออกด้วย สัดส่วนปริมาณการส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาร์เรลต่อวัน หรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านลิตรต่อปี คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตที่ได้ทั้งหมด ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นกำลังการกลั่นที่ผลิตได้ เป็นการใช้ภายในประเทศ คิดเป็นตัวเลขอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน บาร์เรลต่อวัน หรือประมาณ สี่หมื่น ล้านลิตรต่อปี คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการใช้น้ำมันชนิดต่างๆในประเทศกันบ้างครับ ปัจจุบันไทยเรามีความต้องการใช้น้ำมันสำเร็จรูปทุกประเภทอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ล้านลิตรต่อปี แบ่งเป็นน้ำมันประเภทต่างๆ ดังนี้นะครับน้ำมันดีเซลประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านลิตรต่อปี เบนซินประมาณ เก้าพันหกร้อย ล้านลิตรต่อปี น้ำมันเครื่องบินประมาณ สามพันหกร้อย ล้านลิตรต่อปี น้ำมันเตาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านลิตรต่อปี แล้วก็น้ำมันอื่นๆ อีกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านลิตรต่อปี รวมกันแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ล้านลิตรต่อปี อีกหนึ่งประเด็นที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องที่เรามักจะได้ยินอยู่เสมอว่าประเทศไทยมีแหล่งน้ำมันดิบในประเทศเป็นของตัวเอง ดังนั้นราคาน้ำมันจึงไม่ควรที่จะแพงอย่างที่เป็นอยู่ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในประเทศไทยเนี่ยมีแหล่งน้ำมันดิบในประเทศจริง แต่ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนปริมาณที่น้อยมาก เมื่อเทียบกับปริมาณน้ำมันดิบทั้งหมดที่ต้องนำมากลั่น อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าในปัจจุบันกำลังการผลิตของโรงกลั่นทั้งหมดในไทยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวัน หรือประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านลิตรต่อปี ในจำนวนนี้เป็นน้ำมันดิบที่ขุดเจาะได้ภายในประเทศเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ห้าพันแปดร้อย ล้านลิตรต่อปี ส่วนที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ล้านลิตรต่อปี ยังคงต้องเป็นการนำเข้าน้ำมันดิบจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากกลุ่มประเทศส่งออกน้ำมันในแถบตะวันออกกลาง ตะวันออกไกล แล้วก็ประเทศอื่นๆ ด้วยเหตุผลที่กล่าวมานี้นะครับ จึงส่งผลให้ประเทศไทยต้องแบกรับความผันผวนของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก ที่มีผลตามกลไกตลาด จากปริมาณความต้องการน้ำมันที่ผันแปรไปตามฤดูกาลหรือสภาพภูมิอากาศ ปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ และก็ความขัดแย้งทางการเมือง ที่ส่งผลต่อนโยบายการค้าและระบบการขนส่ง โลจิสติก นโยบายและก็ข้อตกลงของกลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมัน หรือว่า โอเปก ในการรักษาเสถียรภาพราคา และก็ยังรวมถึงปัจจัยอื่นๆ เช่น การแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่ และโรคโควิด สิบเก้า ที่ล้วนแต่เป็นปัจจัยสู่ความผันผวนของราคาน้ำมันในประเทศไทยด้วยเช่นกันครับ